เหรียญสิบบาทรัชกาลที่เก้า ด้านหน้านะครับ มีคำว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับอันนี้เป็นเหรียญ พระเศียรใหญ่นะครับ รัชกาลที่เก้านะ นี่ จะเป็นเหรียญสองสีอันนี้จะเป็นสีเงิน อันนี้จะเป็นสีทองนะ อ่าทำคลิป เอาไว้ก็ จะอยู่ได้กับประมาณห้าปีสิบปีหรือยี่สิบปี ก็จะให้ลูกๆหลานๆได้เห็นกันน้องๆหนูๆว่า เหรียญของในหลวงรัชกาลที่เก้าของเราพ่อหลวงของเรานะ อ่าเป็นอย่างนี้นะ ทีนี้เรา เราก็มาพลิก ข้างโอ้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมรอยขั้นรอยขั้นอืมนะ ปึ๊บอ้าวเอ๊ะ ทำไมเหรียญนี้มาแปะ โอ้โอ้โอ้นี่นี่ยังกลับหัวกลับหัวกลับหัว อ่า อย่างนี้ ก็จะมีคำว่าประเทศไทย ตรงนี้ก็จะเป็นอักษรเบล เอาไว้สำหรับให้กับ คนผู้พิการทางสายตานะ นี่ก็จะเป็นพศสองพันห้าร้อย เอ่อ เสียงรถวิ่งครับเสียงรถวิ่ง เป็นไรเนาะเสียงรถวิ่งก็คือเป็น background ชนิดหนึ่ง เพราะบ้านลุงต่ายอยู่ติดถนนในถนนในซอยนะ สองห้าห้าหก ต้องปะถูกต้อง มองก็ไม่เห็นมามามา ใส่กล้องดีกว่านี่นี่ อักษรเบลนะ อันเนี้ยนี่ประเทศไทย สิบ บาท หนึ่งศูนย์ ดูวัดดูวัดโอ้สวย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  นั่นนั่นนะ แล้วมีเรือจอดนี่สวยเลยเนี่ย เหรียญนั้นมีราคาทันทีเลยเนี่ย แต่ก็นี่ก็มีราคาอยู่นะมีราคาทั้งสิบบาทอยู่นะ โอ้ไปซื้อของซื้อขนมได้เลยนะเด็กๆน้องๆหนูๆ อ่า เอาละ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  นี่ก็ ขอให้ทุกคนนะเฮงๆรวยๆสุขภาพแข็งแรงทุกคนนะครับ